สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ก็อย่างที่เคยนำเรียนให้ทราบว่า ลุงอิดได้ ทำการ สะสมเหรียญนะครับ ก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ ที่ลุงอิดให้ดูเนี่ย คือเหรียญ ปัจจุบันนะครับเหรียญปัจจุบันนะฮะ เหรียญปัจจุบัน ก็จะมี จริงๆแล้วก็มีเหรียญสิบด้วยนะครับ เหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญ อันนี้จะนำเสนอ เหรียญห้านะครับเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็เหรียญ ห้าสิบตังค์เหรียญหนึ่งสลึงนะครับ อันนี้เหรียญห้าบาทนะครับ ห้าบาท อันนี้ด้านหัวด้านก้อยนะครับเหรียญหนึ่งบาท หัวก้อยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ เหรียญห้าสิบสตางค์หัวก้อยแล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หัวด้านก้อยเหมือนกันนะครับ ก็ที่มานำเรียนเนี่ยให้ให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ทราบกันนี่เพราะว่า ลุงอิดจะ ทำการเปรียบเทียบ เหรียญต่างๆให้ดูนะครับ มาดูเหรียญแรกเลยนะฮะ อันนี้คือ เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท ก็ จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับ เขียนว่า มหาวชิราลงกรณ์นะฮะ แล้วก็รัชกาลที่สิบนะครับ อันนี้คือด้านหัวนะฮะ ส่วนอันนี้ด้านก้อยนะครับ ก็จะเป็นตรา สัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับด้านหลัง และมีพิมพ์คำว่าประเทศไทยนะครับพศต่างๆก็ว่าไปตรงด้านล่างจะเป็น บอกราคาเป็นจำนวนเงินคือห้าบาทนะครับ อันนี้คือ เหรียญ ที่ใช้กันทั่วๆไปในปัจจุบันนะฮะ ดูเหรียญต่อไป เหรียญหนึ่งบาทครับก็จะ เช่นเดียวกันครับ ด้านหน้าก็ ด้านหัวก็จะเขียนเหมือนกันนะ มีรูป ท่านรัชกาลที่สิบนะครับ แล้วก็ ด้าน ด้านหลังหรือด้านก้อยเนี่ย ก็ประเทศไทยแล้วก็พศเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จำนวนราคาหนึ่งบาทตรงนี้ก็จะเป็น เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับ นี่นะฮะ เล็กมาก ไม่เหมือนกับห้าสิบสตางค์ในสมัยก่อนนะ มีเหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลย ก็จะมี นี่ฮะ มหาวชิราลงกรณ์ รูปถ่ายพระองค์ท่านนะครับ รัชกาลที่สิบ แล้วก็ ด้านหลังก็เหมือนกัน เปลี่ยนตรงเพียงว่า เป็นอ่าเหรียญเนี้ย ราคาเท่าไหร่อย่างนี้ฮะ อ่ะชัดละ อันนี้ห้าสิบสตางค์ หนึ่งสลึงก็เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งสลึงเล็กลงนะฮะเล็กลง นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็นะ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ พวกเราจะเห็นได้ว่า เหรียญนะครับ ถามว่า มันแตกต่างจากปัจจุบันไหมนะครับ ก็แตกต่างนะครับเหรียญเก่านะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เหรียญห้าก่อนนะครับ ห้าบาท เปรียบเทียบด้านหัวกับด้านก้อยเลยนะครับ นี่ฮะ ดูใกล้ๆ คือ ขนาดเหรียญนี่ ก็ เท่าๆกันนะครับ เหรียญอันนี้เหรียญห้าเนาะ แตกต่างตรงที่ว่า ของรัชกาลที่เก้าจะมีรูปพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบ จะเป็นรูปพระองค์ท่านนะครับ ทีนี้ ด้านหลัง นะครับ คือทุกคนก็ทราบกันแล้วแหละแต่ว่า ผมจะพยายามจะให้ดูว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็แตกต่างก็ตรงนี้ การที่สิบก็จะเป็นตรา ของพระองค์ท่านนะครับวพรนะครับ ส่วน รัชกาลที่เก้าของเราจะเป็น วัดนะครับรูปวัดเบญจมบพิตรอย่างนี้ฮะ นะครับอันนี้คือเหรียญห้า นะครับเหรียญบาทก็ นะฮะ ต่างกัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจำนวน ขนาดเนี่ยนะฮะจะ เท่าๆกันนะครับ เดี๋ยว เนี่ย ขนาดจะเท่าๆกัน ความแตกต่างจะเหมือนกับเหรียญห้านะครับ คือ ของรัชกาลที่สิบเนี่ยที่ใช้กันปัจจุบันเนี่ย ส่วนมากจะเป็น ตรา สัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับก็คือวปรนะครับแต่เหรียญบาทเนี่ย นะฮะที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของ ด้านหลังที่เป็น วัดพระแก้วนะครับราคาหนึ่งบาทนะฮะ จะแตกต่างลงไปอีกนะครับ ผมให้ดู ที่เก่าไปกว่านั้นนะครับ สองพันห้าร้อย ผมจะย้อนหลังให้ดูนะครับ มันก็มีเหรียญ ต่างๆเยอะนะครับแต่ว่า ผมก็ มีเหรียญ จริงๆมันจะมีเหรียญมากกว่านี้ แต่ผมมีเหรียญ สามสี่เหรียญที่มาให้ดูนะครับ อ่า เห็นว่านี่คือ เอาด้านหัวก่อนนะ นี่ฮะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มีที่บ้านก็นะครับ ก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับ อนาคตเนี่ย อาจจะ มีราคามากมายก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะ ไม่หวังผลเกี่ยวกับราคาแต่ว่า มันจะมีผลต่อด้านจิตใจด้าน อาจจะพุทธคุณด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่นเหรียญเนี่ย ของรัชกาลที่เก้าในปีสองพันห้าร้อย สิบเจ็ดอย่างนี้ครับ อ่ะ ผมจะดูนี่คือ ปัจจุบันนะที่ใช้กัน อาจจะมีสองเหรียญนี้นะครับคือรัชกาลที่สิบกับรัชกาลที่เก้า นะครับ ส่วนในอดีตนะครับจะเห็นว่าเนี่ย เหรียญนะ อันนี้สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอันนี้สองพันห้าร้อยห้าอย่างนี้ครับ คือสมัยแต่ก่อนเหรียญจะมีขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ แล้วส่วนประกอบต่างๆก็ อาจจะ แตกต่างกันนะครับ อาจจะเยอะหรือมากน้อยอะไรต่างๆก็พวกเราไปศึกษาดูเอานะครับ ส่วนผมจะมาให้ดูว่า มันมันแตกต่างกันนะฮะ แตกต่างกันยังไงและคุณค่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ สำหรับลุงอิดเองเนี่ยจะมีคุณค่าทางจิตใจนะครับเพราะว่า ลุงอิด เป็นคน ชอบสะสมจะเห็นว่านี่คือ ที่ใช้ปัจจุบันสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ถ้าใครมีมาใช้ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า ปัจจุบันนี้อาจจะ โดนเก็บ เข้าคลังไปหมดแล้วหรือว่าอยู่กับ เพื่อนๆสมาชิกของเราที่ ใช้จ่ายในปัจจุบันนะครับ นะฮะนี่คือ ความแตกต่างของเหรียญ สมัยเก่ากับ สมัยปัจจุบันนะครับ มันก็จะมีอีกนะฮะ ซึ่งเหรียญ ที่ ผมใช้ดูอีก นะครับ เหรียญหนึ่งบาท นะฮะ เนี่ย นี่หนึ่งบาทเช่นกันนะครับ เลื่อนขึ้นไป หนึ่งบาทเช่นกันแต่เป็น หนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญนี้นะฮะ อ่ะ ให้ดูกันนะครับ ถามว่า มีผ่านตาผมมาไหมเนี่ย ได้รับการทอนมาจากแม่ค้านะครับอยู่เหรียญหนึ่ง ซึ่ง ภรรยาก็นำมาให้นะครับ แล้วก็สะสมจาก ที่ต่างๆอีกนะครับ ที่ใช้กันนะครับ ผมเห็นปั๊บผมจะเก็บเอาไว้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันแปลกๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่า พอมาดูแล้วอ้าว มันเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้นะฮะนี่เหรียญนี้ หนึ่งบาทเช่นกันนะครับ แต่เป็นหนึ่งบาท ที่ ผมว่ามองดูแล้วเป็น มันมีความแตกต่างมากนะครับ ให้ดู เขียนว่า หนึ่งบาทนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเหรียญ ของ รัชกาลที่สิบ เราปัจจุบันนะครับ เป็น เหรียญที่ท่านทรงสำเร็จการศึกษาจาก โรงเรียนเสนาธิการ ทหารบกนะครับ เนี่ย ด้านหน้าก็ จะเป็นรูปของ พระองค์ท่านรอสิบไปนะครับ ผมเจออย่างนี้ผมไม่ใช้นะครับผมเก็บเก็บไว้ นะครับ ก็เป็นดวงดีหน่อยที่ ที่ ได้มาตรงนี้นะครับ อ่ะจะให้ดูทีนี้ เหรียญนี้ที่ใช้ปัจจุบันนะครับ ลุงอิดจะใช้เหรียญแบบนี้แต่นี้ลุงอิดจะเก็บ เก็บนะครับ ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็เก็บ มันก็ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรแต่ลุงอิดจะจะเก็บไว้นะครับ ส่วนเหรียญสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย ลุงอิดก็เก็บเก็บไว้ ลุงอิดจะพกติดตัวเวลาเดินทางไปไหนนะครับ ก็ สภาพจิตใจนะครับเยอะที่เกี่ยวกับจิตใจแล้วก็พระพุทธคุณของท่าน เกี่ยวกับภูตผีปีศาจสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆที่จะ มาทำอันตรายเรานะครับ ส่วนนี้สองพันห้าร้อยห้านี่เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ ส่วนท่านใดที่มี เหรียญอย่างนี้นะครับ หรืออย่างนี้อย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ ที่แตกต่างจากจากที่ผมให้ดูเนี่ยก็มีราคาค่างวดไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะมาดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่ เวลาเรา เราคือพูดง่ายๆเราจับอย่างนี้นะครับ แล้วเราหมุนเหรียญไป นะฮะ ปั๊บ เห็นไหม ถ้าเหรียญที่มีราคาหนึ่งบาทตามปกติก็คือ อ่า เศียรพระองค์ท่านก็ จะลงมาอย่างนี้ ส่วนทางตราพระองค์ท่านก็จะชี้ขึ้นหรือ ถ้าเรานี่อย่างนี้ เหรียญทางหัวนะครับ อ่า ท่าน ตรงขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยศีรษะของท่าน โอเค พอหมุนมาปั๊บนี่ นะครับถ้าเหรียญปกติก็จะตรงกันข้ามกันชี้ลง แต่ถ้าเหรียญที่มีราคานะครับ จะอาจจะไปตรงกันหรือจะเฉียงไปซ้ายไปขวาก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเก็บมาไว้ มีราคานะครับเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ที่ผมให้ดูเนี่ยบังเอิญผมไม่มีนะครับ นะ เวลาหมุนเนี่ยฮะ หมุนจากนี้ดีกว่านะครับ พระองค์ท่านจะนี่ฮะ ผมหมุนไปปั๊บ จะชี้ลง อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ แต่ถ้าชี้ขึ้นนะครับเห็นไหมเจดีย์ปลายเจดีย์ชี้ขึ้นหรือว่าเฉียงไปซ้ายเฉียงไปขวาอะไรก็แล้วแต่มีราคานะครับ พวกเราอย่าลืม หรือแม้แต่เหรียญนี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่เหรียญสองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยหมุนไปจับอย่างนี้เราหมุน นะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้ามันหมุนและเฉียงมาอย่างนี้นะครับหรือชี้ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ นะครับดังที่กล่าวมาจะมีราคา แพงขึ้นไปอีกนะครับเหรียญอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะฮะ นะ หมุนไป นะครับ ถ้ามันเฉียง อันนี้ตรงนะครับ ก็แปลกอีกถ้าตรงกันแบบนี้ก็ปกติแต่ถ้า ชี้ลงหรือว่าไปซ้ายไปขวา มีราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ย หมุนนี่ นะ ถ้าชี้ขึ้นหรือชี้ไปซ้ายไปขวาก็มีราคา อันนี้จึงจึงมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ อันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ มีความแตกต่างมันแล้วก็ ราคาค่างวดถ้าหากว่าใคร มีแล้วก็ เก็บเอาไว้นะครับ มันจะมีร้านที่เขา รับซื้ออยู่นะฮะ ร้านรับซื้ออยู่นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู เหรียญ ห้าสิบตังค์นะครับ เหรียญห้าสิบตังค์ อันนี้คือ อ่าดูง่ายๆ อันนี้คือห้าสิบสตางค์นะครับ สองสมัย ความแตกต่าง อันนี้คือห้าสิบตังค์สมัยก่อน ไอ้สมัยอันนี้สมัยก่อนนะ รัชกาลที่เก้านี่สมัยปัจจุบันนะครับ วางทีละเหรียญดีกว่า นะครับเนี่ย นะฮะ อันนี้คือ เนี่ย เหรียญ ที่ใช้กันปัจจุบันนะครับ ห้าสิบตังค์ จะเห็นว่าขนาดต่างกัน เยอะนะครับ เกือบสองเท่าตัว นะ ด้านหลังก็อย่างที่เล่าให้ทราบนะครับ จะต่างกัน นะครับ เนี่ย เขียนว่าห้าสิบสตางค์เหมือนกัน อันนี้ก็ห้าสิบสตางค์ แต่เหรียญนี้จะมีราคานะครับเนี่ย หลายเงินเลยฮะ เพราะอะไรรู้ไหม ทางเพจที่เขารับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ดูใกล้ๆ
ยายฉันขอกินส้น
มี มีสายเข้ามาจากไหนไม่รู้เพียน พูดภาษาต่างประเทศอะไรคอเช่นอะไรไม่รู้ อ่ะ จะให้ดูใกล้ๆที่มันมี ค่าแบบไหนรู้ไหม นะครับ อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวครับ ครับเมื่อสักครู่ <laughs> บังเอิญ เอฟ ซี โทรมา สั่งท่อนพันย่านะครับสั่ง ท่อนพันย่านรกจักรพรรดินะครับ อ่ะทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่าทำไม เหรียญนี้ถึงมี ราคาเห็นไหม ผมจะชี้ดู มันจะมีรูปเนี่ยรูป เรือหางเรือชี้ๆแบบนี้ครับ จะเป็นหางหรืออะไรไม่รู้กัน ถ้ามันชี้มาตรง พอพานตรงหางพอพานนี้ ถือว่าไม่มีราคาแต่ชี้มาตรงกลางนี้มีราคาอย่างนี้นะ มีราคาถึงหลักเกือบหมื่นบาทเลยนะครับเล่าให้พวกเราฟังนะครับ นะ คือถ้าอะไร ถ้าเพื่อนเพื่อนอยู่ที่บ้านเก็บไว้ก็ลองลอง ลองดู ส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญบาทเนี่ยถ้าว่าเราหมุนเรื่อยนะครับมัน มันมันไม่อยู่ตรงข้ามกันมันเฉียงหรือว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนี่ ได้ หลายพันเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เลยมามาเล่าให้พวกเราฟังอันนี้คือ คือเหรียญห้าสิบตังค์นะครับ ให้ดูเหรียญสลึงหนึ่งนะครับ ของ แต่ก่อนกับปัจจุบันนะฮะ เช่นเดียวกันครับเห็นไหม มันจะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ของ ปัจจุบันนี้จะเล็กกว่านะครับ ของอดีตจะใหญ่กว่าสีก็อาจจะ แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะทีนี้ ลองมาดูด้านนี้ครับ นะครับ เนี่ยพศสองพันห้าร้อยนะ นะครับนี่บังเอิญเห็นไหม ตัวนี้มันชี้มาที่หางพอพาน ก็เลยไม่มีราคามากนะครับ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ตรงกลางพอพานเหมือนอย่างห้าสิบตังค์ซื้อเนี่ยโอ้ขายได้หลายเงินเลยนะครับ ก็ เลยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เหรียญบาทนะฮะแล้วก็เหรียญ ห้าสิบตังค์ และเหรียญสลึงนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างอย่างนี้นะฮะ ก็พวกเราอย่าไปคิดมากนะครับก็ จะมีทั้ง มีราคา ค่างวดทั้งสภาพ จิตใจนะครับเหรียญห้า เหรียญบาทอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบางเหรียญอาจจะมีพระพุทธคุณอย่างนี้นะฮะ นะครับอย่างเช่นเหรียญนี้ นะครับมีพระพุทธคุณ เหรียญ หนึ่งบาทสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอย่างนี้ฮะ ผมพกติดตัวเป็นประจำนะครับ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังว่าที่ลุงอิดสะสมไว้แล้วก็มี ความแตกต่างกันยังไงนะครับไม่เห็นความแตกต่างของแต่ละเหรียญนะครับ ก็ อันนี้สำหรับ เอ่อเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่ เล่าให้ฟังยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ ก็ จะได้มาเล่า ให้ฟังถึง เหรียญต่างๆที่ลุงอิดได้เก็บสะสมมานะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย นะฮะ ลุงอิดได้ สะสมมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วว่าบางเหรียญนี่ก็มีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ สมัยเมื่อสิบยี่สิบปีนะครับก็เก็บไว้บางเหรียญก็ ภายในเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ก็อ่านึกขึ้นได้ก็มาเก็บสะสมอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับนึกขึ้นได้อะ ต้องหาสะสมแหละนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้เหมือนกัน นะครับ รู้สึกว่าเหรียญที่มีมานานแล้วก็จะเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะครับแต่ว่า ผมสะสมเพิ่มนะครับแต่ก่อนมีอยู่เหรียญหนึ่งนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าตอนนี้สะสมมาได้ ประมาณสิบเหรียญแล้วสิบ สิบ สิบเอ็ดเหรียญ เหรียญนี้ก็ สะสมได้สามเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญนี้มีหนึ่งเหรียญนะครับเนี่ย ที่พระองค์ท่าน รอสิบท่านสำเร็จ โรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับ ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามประมาณนั้น สะสมมาได้เหรียญหนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับนี่เหรียญนี้ ตอนนี้สะสมได้ประมาณสิบเหรียญนะฮะ เหรียญบาทสะสมได้สองเหรียญแล้วแต่ว่าหมายถึงว่ากาญจนาภิเษกทั้งหมดนะฮะตั้งแต่เหรียญยี่สิบลงมาจนถึงเหรียญหนึ่งสตางค์เนี่ยสะสมไว้ได้สิบ สิบเอ็ดเหรียญแล้วนะครับ นะฮะ ผมสะสมเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ส่วน ส่วนพระส่วนอะไรนะครับอันนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ผมเริ่มเป็นเด็กอยู่วัดนะเป็นเด็กวัดมาสะสมมาเรื่อยนะครับแต่ก่อนก็ไม่ได้อยากสะสมนะครับแต่ว่าหลวงพ่อท่านให้เก็บไว้ก็เก็บนะครับ จนปัจจุบัน นะครับเก็บมาได้เป็นหลาย หลายสิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปที่ไหนแล้ว เก็บสะสมได้เหรียญพระอะไรมาบ้างนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็นะครับก็ต้อง ขอ ขอบคุณ เพื่อนๆที่กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ยังไงก็ มีอะไรก็ ปรึกษากันมาได้นะครับผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเพียงแต่ต้องการที่จะมาเล่ามาคุยพวกเราฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ